สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากำจัดหญ้าด้วยวัสดุเหลือใช้นะครับ แล้วน้ำมันเครื่องไปใส่ถังแล้วก็ รอดูนะครับ นี่นะครับหญ้าก่อนจะ ทำการลด ตายทุกหญ้าครับ ใช้เวลาไม่กี่พัน เดี๋ยวผมจะลดครับ นี่นะครับ ลดหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันนะครับ จะเป็นยังไง ลดหมดแล้วครับ